เรียนฟรีจบปริญญาตรี เรียนฟรีจบปริญญาตรี ลดเวลาเรียน เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงจบปริญญาตรี ไม่เกิน 12 ปีค่ะ ตอนนี้เขาให้เรียนฟรี 12 ปี แต่จบแค่ม.ปลายแม่นบ่ค่ะ เราปรับหลักสูตรเดี๋ยวนี้มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีที่จะสอน เดี๋ยวนี้เด็กรู้มากกว่าครูด้วยบางที เพราะเขาเปิดดูใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมี AI มีอะไร เราลดเวลาเรียน เดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาลดหมดแล้ว เรียนใช้เงินเหมือนเดิม ใช้เงินเท่าเดิม เรียนฟรี 12 ปี แต่จบปริญญาตรี ลูกหลานเรา 17 18 จบแล้ว ออกมาทำงานได้แล้ว ออกมาช่วยเฮ็ดงานเฮ็ดการได้แล้ว ดีป่ะค่ะ หมดห่วงเรื่องค่าเล่าเรียนไม่ต้องไปเป็นหนี้กยศเรียนฟรี 12 ปีเหมือนกัน แต่จบปริญญาตรีนะ และให้เด็กรู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร เสริมพอเข้ามหาวิทยาลัยอยากจะเป็นอาชีพหมอไปเรียนหมออยากจะเป็นคนขายของออนไลน์ ได้ขายของออนไลน์ มีอาชีพเสริมที่สอนลงไปให้ และพอโตขึ้นทำงานนี่ที่จำป้ายได้อยู่บ่